ยายสุกขึ้นมาแถวว่ายายสุกแบบบ่ต้องโอ้
โอ้
ว้าว
โอ้โอ้โอ้
จากตื่นป่า
โอ้ สะโดสะโด
ตื่นป่า
สะโด
เอาเพิ่นไปปล่อยปลาน้อย ได้ปลาใหญ่แล้วก็ปล่อยปลาน้อย ใส่โชว์ดู โชว์อีโดดู
อืม โชว์แนวใดล่ะ มันสิ
โชว์จับหัวโชว์แหม
บ่มันสิหลุด
เอาซะนี่แหละ โอเคพี่น้อง ดีครับพี่น้อง คลิปนี้ก็มายกสะดุ้งสันเจ้าปู แต่ว่าคำล่ะเด้ คนหลายหลายตะกี้ทายไผทายแต่ทีมงานเนาะมีมีแบบว่า เอฟ ซี มาจากอันบัวขาวนะแม่แตน <laughs> ตลอดยายสุก <laughs> มาครบทีมเลยก็ต่อมาครบทีมเลยพี่น้อง แต่ว่ามันผมมาคำกับทีมงานหุ่นทีมงานยังไปละสองเส้นเคิงกับขาสะดุ้งแปดศอกไปละครับพี่น้องไปลุ้นกันเนาะ หุ่นผมสิยางน้ำกลนไปได้บน
โอ้ตรงในป่ามันไม่ถูก
<laughs> เขาเจ้ากำลังแซวปากกันอยู่เดี๋ยวนี้พี่น้อง เอาโอเคครับพี่น้องไปลุ้นกันครับ
ไปหาเราก่อนปลาตัวใหญ่อยู่พุ่น
ไปไป
เพิ่นสองได้แม่แม่สองเครื่องสิได้อยู่บ่
ปลาตัวใหญ่อยู่ มันบ่เต้นได้มองเฮาน่ะ
เอา ตาอยู่ใส่
มาอยู่ให้กูตุ่มตึกมองนี่มองเพิ่นก็มองน้องไผ่เพิ่นก็
มองหมานเพิ่นติ เอาดินคือดูดแท้ พี่น้อง
ไปผู้เฮาน่ะไปพูน บอกให้ยายแตนไปแล้วก็ไปบางนี่ปลาเพิ่นเพี้ยน
ตอนนี้แม่แตนเราอยู่ไสนี่
พุ่นอยู่ทางหุ่นก็พ่อยายดอก
เทิงเทิงทั้งที่เท่าพุ่นบ่
อืมนี่นี่นี่นอนนี่
โอ้
พูดเสียงว่าอยู่
กระโน่นนี่ตัวป่าหลาย พี่น้องสะดุ้งสะดุ้งหลายเป็นวาลิน <laughs> สะดุ้งหลายหลาย
หลายมันหลายมัน
เอาปลาขึ้นไปเก็บตะเกียไปมีมองเก็บมองเมียนบ่
มันบ่เถือก
คุณไม่มี
มันก็อยู่นี่ล่ะฮะ
พูน ที่มามองปลาไปท่อนที่เห็นกระแตนมาแล้วบ่มา ไปพูดว่าสิไปตะเวน ผู้ตุ่มบ่เดี๋ยวเพิ่นมา ปลาจักโลล่ะ
เออเดี๋ยวเราก็เรากำลังมา
แล้วกำลังมาผู้ที่ซื้อน่ะคอยซื้อบ่เป็น
แล้ว เอาไอ้ซื้อเอาทักเอา
เพิ่นกำลังมาแหม่ ป้าแตนบ่ ป้าแตน อันที่เพิ่นสั่งบ่
โอ้แม่แตนอยากได้
พูดเอิ้นบอกเพิ่นแม่ลูก ป้าแตน ป้าแตน
ว่าแห้งว่าได้อยู่ในกล่อง
ป้าแตน
หมานบอกครับ
แม่แตน
ว่าได้เลย
ข้าเจ้ามาส่งปลา
กินแล้วกันเลย นี่ก็มีแต่ป่าน้อยที่แล้วแรงบ่น้อ <laughs>
ป้าแตน ป้าแตน เขาจะเอาปลามาส่งป้าแตน
ได้ยินบ่ล่ะ
ได้ยินมาแล้วขันพ่อย่างไปเอิ้นเพิ่นหันน่ะ
ทับข้องอะไรอ่ะ ว่าใจ ทีมงานแห่งบ่มักปลาขับของอุ้ย
หยุดวิดีโอจะเข้ากันนะห่วงหากันนะ
นี่ไง
เออนั่นแหมอยู่หันนึง เนี่ยกำลังเขาโอ้ย
โอ้ย โอ้
โอ้ย หามือ
โอ้ย ปลาโดดออกแม่หมี
ลุงหลาดบอกป้าแตนมาเอาปลาหน่อย
อุ้ยป่าห้วมแลนแม่หมีกับไปวะนี่ แม่หมีป่าห้วมแลนแม่
เออแล่นเอาโลดอยู่หันน่ะไม่มีจะเอาพี่ดอก พี่
โอ้ยหมองคู่ตุ่มน่ะคือสิหลายคักเด้อนั่นเด้ออีหลีเด้
อืมเลิก
โอ้ยโดดออกสองสามตัวว่างั้น
มันหยังค่าหยัง อ้าว
คาสิค่าอีหยังมันสิค่า
เหี้ยมาก
หมานบ่ครับหมานบ่
อ้าว
เลย เอามันค่าหยังมันบ่เคยค่าหยังได้อยู่หั่น บ่ปกติมันบ่ค่าหยังเด้เนาะอยู่หั่นเนาะ
อืม
เด้ไม่มีแล้วได้แล้วนะ โอ้ยหักเลยเหรอ ขาสะดุ้งแล้วหัก แล้วดึงแล้วใดวุ นั่นเด้เขาหน้า โอ้ยยายสุกแหม สองเส้นป่าหลายๆพี่น้องคุณยายสุกคุณแม่สุกแล้วเอาเอา
เฮียกำลังเข้าฝั่ง
อืม ป่ากำลังไล่ป่ามา
บ่ เพิ่นสิกินเฮีย
เมื่อคืนนี่พอตะเขานอนปับแมวมาไล่แมวทันทีเลยโอ้ย นอนอยู่ตั้งโดนกับบ่มา อ้าวพี่จังได๋แค่มันหักเจ้า ตลอดที่คาฮะ ไม่มีอะไรทั้งนั้นเลยทั้งนี้
บู หอยใหญ่
โอ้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  บ่วาดบ่ไหว ไม่มีแล้วคือสิมากันมาทางนั้นเนาะ <laughs> เก็บหัวฟาดแล้วล่ะบัดนี้ยายสุก เฮ็ดจังใดล่ะบัดนี้เขาเจ้าถ่าอยู่เขาเจ้าสิหนีซะเด้
เพิ่งลง
นะครับ เพิ่งมาถึง
ขาแปดหักแล้วเนี่ยติดต่อ
เอ้ามันมีตอด้วยเหรอตรงนั้นน่ะอุ้ยอุ้ย ไปยังไงอุ้ยอุ้ย อู้ สามตัวพี่น้อง โอ้ย ปลามันไซส์สองเซน ได้ไหมสามเซนเจ้าน่ะ
ลงไปแป๊บเดียว
อืม
ลงมุนปุ้ย
โอ้ไม่มีปลายังไง ปลาปีนออก
มีขาเปลี่ยนปะล่ะ
ไม่มีขามีบอกขาแปด
ไม่มี
<laughs> เฮาก็บ่ได้มีปานนั้นหรอก
ข่าวเลย
มันไม่มีสำรองแหม
แม่แตนขึ้นไปไป เอาป่าเลยสิเนาก่อน นู่นเขารออยู่นู่นน่ะไปเอาเจ้าคุยกันว่าไงอ่ะไปดูดิ
ไปเบิ่งให้เล่าแหน่ ไปเบิ่งให้เล่าหน่อย
อย่าถ่ายอย่าถ่ายให้มันขึ้นก่อนค่อยถ่าย
มันขึ้นตอนค่ำๆมันก็ถ่ายไม่ได้แล้ว ตลอดพี่น้องคุณตลอด ผู้ชำนาญการตลอด
หึ
อยู่สะพานปลาคือสิหลายเนาะ
แม่น สะพานบ้านหนองแก้ง
อืม สะพานบ้านหนองแก้งก็สะพานพุ่นแล้วสะพานอีหยังสะพานน้ำลัดบ่ อุ้ย
ปลาวิ่งขึ้น
หืม
ปลามันแล่นขึ้น
จักแล่นขึ้นแล่นหยังละหลายคัก
ใส่ล่ะ
คนหลายกว่าปลา
ก็พอได้อยู่ เวลาเลย
สองเส้นทุทางเอาผลเบิ่งยายสุกแล้วเอา ไม่มีสองเครื่อง นั่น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 
ไม่มีก็จักไปเฮ็ดหยัง
อืมบ่ดอกมันเป็นทีเพิ่นก็เลยบ่มัก
โอ้ย เที่ยคุณครูสิมา
อุ้ยเลิกแท้ บ่ไม้นั่นไม่มีแล้วก็ไปดู เอาคุณแม่โศกคือจม <laughs> จมปูดปูดเถอะละคุณแม่
อุ๊ย
โอ้ย
โอ๊ย
โดดออกจ้อยเหลืออยู่ตัวนึง <laughs> ยังได้ยากๆอยู่ ป่าน้ำซี่หายากเนาะ บ่คือสุรพรเนาะ เอาก็ได้บ่เอาก็ไป เด้เบิ่งแม่เราได้คุณบัดนี้เบ้ย โอ้โอ้ไม่มี ขาวตากภาคเลย ไม่มีซีนอนใส่ดีเนาะติ <laughs> โทรหาให้กันนะ <laughs> นอนนะผมก็ได้โอ้ยบอ
คือจ้อยแล้ว ไปเครียดเมียอิหยัง
โอ้ยคุณน่ะคุณน่ะโอ้ไม่มี
เลาบ่เอา
เอาคือว่าเอา
ปลาคาบของหรือเปล่า
มันขาวเต็มมันนั่นอยู่
ผู้หมานมันยายสุก
ผู้หมานผู้ใดใส่สองเส้นผู้นั้นละมา
หมานกว่าหมู่
ผู้ใดสองเส้นผู้นั้นละมาน เด้อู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 ้
อันเด้
สี่โตเลย รูดเบิร์ด บอกอยู่หรอ พี่น้องเขาหน้าสี่ตัวเลยอ่ะ เอาก้อนแน่นอนตัวนั้นเออ ดูดออกอีกซ่าได้อยู่ซะปลานี่มักหัวสูบเนาะคือกันเลยเนาะกับคุยล่ามเนาะคือมันถ้าเอาสองเครื่องบ่
อ๋อ
สองเส้นเครื่องมันก็เลยสุบ
พอได้ให้แมวพี่น้อง
<laughs> เอาไปให้ยายลองยายลองให้แมว ยายลองกลับมานั่งจมให้ฟังอีกแล้วมื้อนี้แม่บ่มีแนวกินเด้อ <laughs> ซุมเจ้าคือบ่ไปยกสะดุ้ง
โอ้ยยายสุกนี่
ก็สองเส้นเนาะโอ้ยเบิ่งแน่ล่ะกำขาวโอ้ยไม่มี รู้ทางเอา รู้ทางเอาปะโอ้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  เอานั่นรุดจ้อย
รอดแล้ว
เราต้องคัดไส้พี่น้องมันปลาคัดไส้ สองเส้นเคือง เอายกสะดุ้งเอาเรือเฮา
น้ำคือขุ่น ขุ่นญ้อนผู้ใด ขุ่นญ้อนเจ้ารึขุ่นญ้อนน้ำ
บะ ก็ลงมาจากนี่เนาะ โอ้ โอ้ย จะขายยายสุกเด้ดอ ยายสุกขึ้นมาแถวว่ายายสุกแบบ บ่ต้องโอ้
โอ้
ว้าว
โอ้ โอ้ โอ้
จากตื่นไป
โอ้ สะโด สะโด
ตื่นป่า
สะโด
เอาเพิ่นไปปล่อยปลาน้อย ได้ปลาใหญ่แล้วก็ปล่อยปลาน้อย ใส่โชว์ดู โชว์อีโดดู
อืม โชว์แนวใดล่ะ มันสิ
โชว์จับหัวโชว์แหม
บ่ มันสิหลุด
เอาซะนี่ละ โอเคพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้โดดออกแซวซะ แต่ว่าก็ได้โดอยู่ แห่งมืดแห่งเขาดี เมื่อกี้นี่ออกนี่กายหาโตพี่น้องเกินหาแน่ๆล่ะ แต่ว่านับจากนี้ก็สิเขาเรื่อยๆ แม่นรู้หรอวะ อ้าวยังยิงยาวตักไว้ ตักมันขาบมือแม่ มา ป่านี่อันตรายพี่น้อง ยังยิงยาวปากกระเป๋ายิงชุบ ปลาเป่า สองตัว ไม่มีเราสิลงไปใส่แล้วก็ลงไปเรื่อยๆซั่นจะเป็นผู้ชำนาญการแล้วได้แล้ว <laughs> ฮู้จักดีกว่าเฮาอีกเลยได้บัดนี้ไม่มีนะ เอาไม่ไม่ ปลายังล่ะ
ว้าว
เอา โอ้ยแฮงได้ยากๆอยู่แม่ป่าแม่ แมวพลาดเลยพี่น้อง บ่ถึงเฮาก็กินข้าวปลานะแม่เพิ่นบ่เอาปลาขึ้นไปปิ้งกินเนาะอยากกิน บ่อยากกินปลาข้าวหน้าปิ้งแหม
ปลาตัวน้อยๆนึง
โอ้ไม่มีปลาโอ้ ไม่มีปลาอีหยังนั่น โอ้ยปลากด ตัวบักใหญ่นึงแม่ หลวด
บ่ได้
มันอยู่ข้างล่าง เอาคือดีแถวเพิ่นเฮ็ดให้ ขอบคุณครับอุ้ย เอาละแม่ปลาแล่นแล้ว พี่น้องนั่นบอกแล้วว่าปลาแล่นแล้วยังวะ
อุ้ย
สิเอาอยู่บ่นี่นั่นดี ท่านบ่นี่
เหียเบิด
อยู่แล้วบ่นี่ พี่น้องผมสิตักปลาอยู่บ่นี่ เอา จกเอาจกเอาตัวนึงตัวเดียวนึง เพิ่นเฮ็ดเตรียมเฮ็ดลงอีหยังแล้วนี่เนาะ ปลากดอุ้ยเสียดายแท้วะเสียดายแทนไม่มีเนาะ อืมเบิ่งป่าป่ามาหรือป่าขึ้นหรือป่าลง โดดออกอีกซะ
หืม
ดี
หืม
ซอยอุ้ยได้ซอยพี่น้อง ชึบชึบ ซอยหัวแข็งเลยล่ะ
เอายาย
เอายาย อีหยังพ่อละเตีย ห้วยป่ากำลังแลนได้แม่ ปล่อยมันแลนสนุก ไงเราหูดีดีเลย โอ้ย เด เด อู้ขาวมนสองตัว ชึบชึบ โอ้พี่น้องเอ้ยสิเบิดเวลายกเลยทีนี้ ยกให้เล่าก็ได้เด้เนาะถึงเนาะ นี่เด้ยกให้ยายสุกก็ได้เด้ เด้ เรน
เรียนไปโดน
ซูเปอร์แมนอีแปงแปงแปง
แต่งงาน
ไม่มีแล้วไปอยู่โน่นป่าเบิ่งพูดเบิ่งแล้วได้ป่า แล้วไปอยู่โน่นมันเนาะ โอ้ไม่มีแล้วหูจักเว้ย มันมีโน่น
ยายน้องเช้าแล้วล่ะพ่อ เออเช้าแล้วลูก ยาย ไอ้ครับมีมาลงหันน่ะ
มาตอนปลาขึ้นพอดีไปกลางซอยเล่าให้มันแล้วมันทั่ว
โอ้ยก็ให้เพิ่นกล่าวโลด อืมยากหยังเพิ่น
เอาเลยครับพี่
โอ๊ย
ไหวบ่
โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
ยับง่ายเลยนะครับเฮ็ดเลยนะครับพี่ ของคุณแม่เพิ่นยับง่ายรถครับ <laughs> มันเคียงกับยับง่ายรถของคุณแม่เพิ่นซะดอก ครับผมเอาเลยครับเอาสะดวกเลยครับ ครับ
ได้หลายอยู่บ่
เว้ยเว้ย
โอ้
เอาคือได้หลายแท้ สองโลผุนนี่นั่นโลสองโลผุนนี่นั่น สองเส้นเนาะแม่เนาะ
มันถึงปลาตัวน้อย
อุ้ยอิหยังละบ่อนบ้วยบนนึงนั่น ของเฮามันก็สองเคืองเนาะ
เอาผู้หนึ่งซื้อผู้หนึ่งจับ
แม่นซอยกันตัวแม่ผู้หนึงตึกผู้หนึงตาก ผู้หนึงทาย
เออ
เอา บางหันปลาโดตัวห้องครับเทียบอยู่นั่นมีปลาโดตัวหนึ่ง
ได้บ่แหละ
ได้อยู่
ได้อยู่ห้องครับเทียบอยู่ <laughs> เอาขึ้นไปปิ้งเลยแม่น่ะเอาไปเลยเอาอยู่บ่ไปปิ้งบ่
เอาบ่เอาเวียกินซะบ่
เอาสิไปให้แมวเด้อส่วนมากบ่ค่อยกิน
เอาเอาเอาฉันเอามาให้แม่สัน
เออก็เอาไปให้เอานั่นเอาไปเอาปลาโดกไป
แม่อันนี้มูมันอยู่ให้จะขั้นสุก
เอารถเอาไปรถปลาโดบ่ค่อยนั่นดอก
นี่ที่เจ้าว่าขั้นสูงเทพ
จบ แม่นแต่ว่ามันบ่ค่อยใหญ่ปานใดเด้
ว่าไงกับยาของแม่ก็คือกันนั่นล่ะ
ได้จักตัวบ่ล่ะปลาโด
ได้สองสามตัวอยู่
เออเอาอุ้ยอุ้ยหลุดมือเด้อห่วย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 
โอ้ ได้สิหลุดมือ
ว้าโอ้ยว้าวว้าว
โอ้ พ่อแม่
เอ
เอ
อ
อสาธุเด้อลูกหล่ะ
เดี๋ยวกันได้อีกเดี๋ยวไปให้
เออ
เนี่ยคุณแม่สุก
พาเขาพาลงมาแต่สิเอาสะดุ้ง สองป่านลงมาบานอันนี้มันหนักโพด
มันน่าโพดนะแม่เนาะ
อืมอันนั้น มันหนักก็ไหนมันอยู่ดอก
อันนั้นว่านาปานใด ครับ ป่าอย่างละอุ้ย
โอ้ย
อุ้ยอยู่ป่ายมันป่ายดองแดง ปลาหยังล่ะนะปลาหยังวะข้าวหน้าเหรอ
เนี่ย
ข้าวหน้ากับเรนพี่น้องมันคำเลยเด้นี่สิท้ายได้ซ้ำใดนี่เอ้ย
ถ่ายไปโลดเดี๋ยวเห็นอยู่
กะย่านว่ามันมืดทั้งสิไปซอยคู่ตุ่มใส่ด่างนี่นะ
โอ้ยเพิ่นกลางเอาเองก็ได้ดอก
เราลงมาไปบุคู่ตุ่มข้างเพิ่นมาสองคนบอกอะคู่เมมาบอกบุ
คือว่าไปเอารถคือได้รถคัน
กะอีกกลุ่มหนึ่งขี่กลับอย่างสิประมาณเนี่ย
อ๋ออาอิหยัง
เอียง
อิหยัง
ปลา <laughs> เอียงกับปลา
มันเป็นดึกดักดึกดัก
ดึกดักดึกดึกมันเป็นดึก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 คือจังโสบ่เคียงเอาอีกบาทหนึ่งพี่น้องเอาแล้วสิปิดคลิปแล้ว
โอ้ย บาทหนึ่งจั่งใด
เอามันก็โดนเติบแล้ว
โอ้ยถ่ายไปโลดเดี๋ยวคุณครูสิลงมา
จะได้ไปซอยเพิ่น
โอ้ยไปซอยอิหยังถ่ายเวียกเจ้าของให้มันแล้ว
มันแล้วแล้ว <laughs> ความหมายก็แล้วแล้วล่ะสิปิดคลิปแหม่อ๋อทีมงานก็บ่อยากให้ปิดป่าห่วมเข่าติ
เอาแล้วแต่ล่ะวะ
โอ้ยไม่มีโอ้ยบางเฮียเหมือนซะส่วนมาก
ก็แล้วแต่ล่ะวะบริหารเอา
อุ้ยอุ้ยอู้สามบาทละตัวสองตัวอยู่พี่น้องได้สามตัวบ่อยากปิดเดี๋ยวนี้เอาขาวมุ่นทั้งนั้นเลยเดี๋ยวนี้มีแต่ขาวมุ่นนะพี่น้องปลาขาวขี้ขมหมานบ่ครับได้แน่อยู่จากเด้อ
บ่
เดี๋ยวคุณตุ่มกำลังลง
บ่
พอใจเพิ่นไปซื้อปลาอยู่นั่นบุ้ยคงไม่มีเขาจะเขาอุ้นเนาะ
โอ้ยโอ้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 
ได้ล่ะจักโตโอ้ยตัวเดียวหนึ่งคือจะมาโพดแท้
มันหลุดเบิด
ต้องลงอีกจังหน่อยบ่
โอ้ยบ่เลิก
พี่น้องมันมืดแล้วเอาอีกบานหนึ่งโอ้บ่ไหวแล้วแต่ว่าเห็นเขาดีๆได้มืดๆมานี่ สะดุ้งผู้ใดสนั่นง่ายอยู่นะ
ทุลุงแม่ที่เลาดังไฟนั่นเด้
โอ้สิยกให้เลาซั่นมายกนี่บ่ยกไปนี่บ่ไปทางใดดี สิยกให้เลาแหม
บ่บ่บ่ไปเฮ็ดของเพิ่นดอก
เอาสิยกให้เลาแหมสิเอาปลาให้เลาแหม พู้นน่ะไม่มีเลาคือรู้จักหม้องปลาแท้วะเนาะ
เลาก็ไปดักหมู่ไว้
นั่นมันบ่มีพลาดเด้อคันค่ำๆมาน่ะ เอาไปให้นางหนมกินโอเค พี่น้องค่ำแล้ว ก็ขอบคุณหลายๆพี่น้องคนที่เบิ่งจนจบเนาะครับเนาะ คนที่เข้ามาเบิ่งใหม่ก็อย่าลืมกดติดตามครับพี่น้อง เอ้าเสียงหยัง ว้าย ค่ำๆปลาก็เข้าดีนี่แหละครับปลาแล่นค่ำๆคันสิถ่ายต่อมันก็ ปลาแล่นอยู่เว้าถึงแต่ว่าย้านพี่น้องว่ามันมืดมันหยังซี้นะพี่น้อง <laughs> ก็ขอบคุณหลายๆครับสำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนครับบ๊ายบายเดี๋ยวเบิ่งบัดสุดท้ายพี่น้องลุ้นนำกันครับบ๊ายบายขอบคุณหลายๆครับ เลยสิว่าอั่นปลากำลังเข้าผัดเซาถ่ายจ้อยน้อ นั่นสองตัวเลยพี่น้อง คราวหน้าบ่หรือหยัง
อืม